แฟนละครยิหวาดาตังทางช่อง สาม เตรียมอินหนักขึ้นอีกขั้น เมื่อคู่พระนางภณ ณวัสน์และอแมนด้าชาลิสาออบดำ ต้องเจอกับฉากสั่งลาสุดสะเทือนใจกลางป่าเมืองนครนายก เรื่องราวเข้มข้นเมื่อเยี่ยมต้องรีบออกจากควนพระงามไปอยู่กับตา เพราะพ่อไปสร้างความไม่พอใจให้เจ้าเมืองท่าคีรี ก่อนจากกันเยี่ยมได้ขอให้ยิหวายิ้มให้เป็นครั้งสุดท้าย พร้อมรับสร้อยเขี้ยวพญาหมูป่าไว้ป้องกันตัว และยังได้สารภาพรักตอบกลับเยี่ยมครั้งแรกทำเอาฉากนี้เต็มไปด้วยน้ำตาและความซึ้งกินใจ เบื้องหลังการถ่ายทำก็ไม่ธรรมดา เพราะอแมนด้าน้ำตาคลอเบ้าตั้งแต่เริ่มซ้อม เล่นจริงก็อินจัดจนทีมงานและผู้กำกับบอกว่าสงสารตัวละครยิหวาสุดๆ แต่เจ้าตัวก็ยังมีมุกขำๆให้กองถ่ายหัวเราะกันไป ติดตามความรักที่ต้องเจออุปสรรคจากความห่างไกลของภณอแมนด้า ได้ในละครยิหวาดาตัง วันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม และดูออนไลน์ที่ สาม plus